วันนี้เวลา 9:42 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประจำปีการศึกษา 2566 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ตำบลเมืองศรีไค อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 3 คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวมจำนวน 2,426 คน โอกาสนี้ พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ปัจจุบันกล่าวกันว่าเป็นยุคที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและสิ่งต่างๆ เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว การที่จะดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานในสถานการณ์ดังกล่าวได้เป็นอย่างดีนั้น บุคคลจะต้องรู้จักปรับตัว โดยเริ่มจากการทำความคิดความเห็นของตนให้ถูกต้องก่อน กล่าวคือ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผันผวน หรืออุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็ตาม แต่ละคนพึงเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าขึ้นอยู่เสมอ หากบุคคลเชื่อมั่นในศักยภาพของตนและเชื่อว่าความฉลาดสามารถในด้านต่างๆ เป็นสิ่งที่พัฒนาให้ดีขึ้นได้ ด้วยการพากเพียรฝึกฝนอย่างมั่นตั้งใจ โดยใช้วิธีการที่ดีที่ถูกต้องแล้ว แต่ละคนก็จะมีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากล้าแข็งขึ้น และสามารถคิดเห็นแนวทางที่จะประพฤติตนปฏิบัติงาน ให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้ โดยไม่หวั่นไหวย่อท้อ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณา และยึดถือปฏิบัติเพื่อความสุขความสำเร็จในชีวิต และกิจการงานต่อไปภายหน้า ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อาทิ นิทรรศการทรัพยากรท้องถิ่นสู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งมหาวิทยาลัยมุ่งเน้นส่งเสริมการพัฒนาการวิจัย และส่งเสริมชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานทรัพยากรท้องถิ่น ที่น้อมนำแนวทางโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท มาพัฒนาส่งเสริมและปรับใช้ในหน่วยงาน ซึ่งศูนย์ประสานงานอพสท มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้สนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมของสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่นจำนวน 2 แห่ง ได้แก่โรงเรียนห้วยขยุงวิทยา อำเภอวารินชำราบ และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี นิทรรศการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งโพรงและชันโรง เป็นการส่งเสริมอาชีพแก่ชุมชน บ้านย่าคา บ้านพลานชัย เพื่อสร้างรายได้และประโยชน์ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นน้ำผึ้งชันโรง และสบู่น้ำผึ้ง นิทรรศการแสงแรกประวัติศาสตร์ เนื่องจากจังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง และถือได้ว่าพระอาทิตย์แสงแรกได้สาดส่องที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทย และนิทรรศการขี้อ้นกิ่งดำเป็นพืชชนิดใหม่ที่ค้นพบในเขตพื้นที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยของชมรมดนตรีไทย บรรเลงเพลง เจ้าฟ้าหญิงมิ่งขวัญชาวอุบล ซึ่งมหาวิทยาลัยประพันธ์ขึ้น มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เวลา 14:31 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร ร่วมกับคณะสงฆ์ประชาชน และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันจัดสร้างขึ้นบนเนื้อที่จำนวน 2 ไร่ ตามโครงการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เป็นการส่งเสริมการศึกษาในรูปแบบห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดแห่งนี้นับเป็นลำดับที่ 111 ของโครงการ เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2560 แล้วเสร็จพร้อมให้บริการเมื่อปี 2566 เป็นอาคาร 2 ชั้น ชั้นล่างมีการจัดสัดส่วนในการให้บริการแก่ประชาชนต่างๆ อาทิ มุมบริการสืบค้นข้อมูลสำหรับอำนวยความสะดวกในการคืนยืมหนังสือ มีตู้สืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ มุมบริการหนังสือที่ใช้หมวดหมู่การจัดเก็บหนังสือด้วยระบบทศนิยมดิวอี้ 10 หมวดหลัก เช่นหนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และหนังสือนวนิยาย กลุ่มเด็กและครอบครัว เป็นมุมที่ให้บริการหนังสือสำหรับเด็ก ของเล่นเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กวัยต่างๆ บอร์ดเกม Rally and Learning in ยโสธร เพื่อส่งเสริมพื้นฐานนิสัยรักการอ่าน ความคิดสร้างสรรค์ ทันต่อเทคโนโลยี ตามชีวิตวิถีไทยแบบยโสธร มุม IT Room เป็นมุมให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ บริการอีบุ๊กและระบบเครือข่ายไร้สายหรือ Wi-Fi ส่วนชั้นบนแบ่งออกเป็น 4 ห้องประกอบด้วย ห้องหุ่งเฮืองเมืองยศ มีการจัดนิทรรศการเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดยโสธร เช่นนิทรรศการประเพณีวัฒนธรรม โบราณสถาน ชีวประวัติบุคคลสำคัญ ผลิตภัณฑ์ชุมชน และลายผ้าพื้นเมืองทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดยโสธร อันเป็นภูมิปัญญาถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ห้องประเทศมีวัฒนธรรม จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประเพณีบุญบั้งไฟ และอัตชีวประวัติของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดยโสธร ห้องมัลติมีเดียเป็นห้องสำหรับฉายภาพยนตร์แอนิเมชัน สารคดีประวัติความเป็นมา ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของจังหวัด เช่นตำนานเกิดพญาแถน ตำนานกำเนิดนาค มหายุทธแดนอีสาน ศึกล่าฝน ตำนานบั้งไฟ และสารคดีย้อนอดีตเมืองยโสธร และห้องทรงงาน จะแสดงผลงานฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้บริเวณโดยรอบของห้องสมุดได้จัดเป็นแหล่งเรียนรู้สวนเกษตรพอเพียง มีการปลูกพืชผักสวนครัว และการจัดทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทาน บ่อเลี้ยงปลา บ้านโซลาร์เซลล์ ทั้งยังเป็นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ อ่านหนังสือ และออกกำลังกายของประชาชนที่ไปใช้บริการด้วย